สวัสดีครับ ผมมโนชากองล่าครับ เป็นนักศึกษาของอาจารย์ป่าน วันนี้มาทำ Final Project ครับ คืออาจารย์ป่านให้อัดคลิป ว่าสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับเราอย่างไงบ้าง อันนี้คือสไลด์นะครับ งานนำเสนอของอาจารย์ป่าน ว่าหัวข้อที่เราได้มาคือ มันจะมีสิ่งที่เรียนมาเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับเรายังไงบ้าง ในชีวิตจริง ๆ เลยอะ่ะไม่ใช่แค่เรียนมาแล้วปล่อยไป แต่ก่อนที่จะเริ่มคลาสอาจารย์ก็จะให้ทำประวัติคนสำเร็จก่อนครับทำให้เราได้เหมือนประมาณว่าเรามีแรงบันดาลใจหรือว่าเราได้inspiration มาจากคนคนนั้น คือเราไม่ได้เรียนเพื่อเรียนเฉยๆเราต้องเป็นคนสำเร็จด้วย อาจารย์ก็เลยให้ทำประวัติคนสำเร็จ ผมก็เลยทำคุณโจมาโลน เจ้าของโจมาโลนนะครับขึ้นมา เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้แบบมีต้นทุนชีวิตที่ดี แต่เขาก็สำเร็จในระดับที่top top ได้เลย เขาเก่งมากๆ เขาสู้ชีวิตมากๆเลย แล้วเรื่องที่เรียนต่อไปก็คือ เรียนเรื่องการทำเว็บไซต์ในแบบที่มันง่ายมากๆครับ ก็เว็บไซต์จริงๆ มันต้องแบบเขียนโค้ดเขียนนู่นเขียนนี่มันยากใช่ไหมครับ อาจารย์ก็เลยให้เราทำในโปรแกรม Wix นะครับ ก็คือการทำรูปแบบเว็บไซต์ให้มันเรียบง่าย แต่ใช้งานได้จริง ๆ เลย ทั้งแบบนำเสนอบริษัทของเราบอกเรื่องราวต่างๆ แล้วก็อาจจะขายของในนั้นได้ด้วย ก็เป็นรูปแบบเว็บไซต์ที่ครบค่อนข้างที่จะครบครันเลย อาจารย์ก็สอนทำอย่างละเอียดครับ เราก็หลังจากที่เราทำเว็บไซต์เสร็จ เราก็ได้มาทำ Google Tag หรือว่า Google Analytics ด้วย เพื่อการเก็บข้อมูลของลูกค้าที่เข้ามาชมเว็บไซต์ของเรา เข้ามาทำกิจกรรมต่างๆ ในเว็บไซต์ของเรา เราจะได้นำข้อมูลตรงเนี้ยไปพัฒนาบริษัทของเรา แบรนด์ของเราให้มันดีมากยิ่งขึ้นจากการเก็บข้อมูลตรงนี้ครับ ก็เสริมนิดนึงนะครับ ก็ตรงเนี้ยอาจารย์ก็สอนทำด้วยว่าแบบต้องใส่ยังไง ต้องดูยังไง ก็ค่อนข้างที่จะละเอียดเลย หลังจากที่เราเรียนเรื่องโปรแกรม Wix เสร็จ เรียนเรื่องการทำเว็บไซต์เสร็จ เราก็มาเรียนเรื่องการทำออนไลน์ครับ ออนไลน์ก็มีหลายแพลตฟอร์มเลยตั้งแต่ Instagram Facebook TikTok แล้วก็ Line OA หลักๆก็จะเป็นตอนนี้ก็เป็น TikTok ครับ TikTok มันดังมากเลยเนาะ อาจารย์ก็สอนเราทำ TikTok ว่าแบบต้องทำแพลตฟอร์มประมาณนี้ มีทั้ง TikTok Studio TikTok Shop แล้วก็ TikTok แบบเป็น Content Creator อาจารย์ก็บอกว่าแบบให้ทำจริง ๆ เลยนะ ให้เราลงสร้างช่องขึ้นมาใหม่จริง ๆ ลงคลิปจริง ๆ เก็บคะแนนจากยอดวิวยอดไลค์ยอดผู้ติดตามในแบบนี้ครับ ก็คือได้ลงมือทำจริง ๆ เลย ได้วิเคราะห์กันจริง ๆ เลยว่าคลิป mass ไม่ mass เกิดจากอะไรต้องติดแฮชแท็กอะไร หรืออะไรต่างๆ ที่เราสามารถแบบจบคลาสเนี้ยไปยังมีช่องเนี้ยแล้วก็ทำช่องนี้ให้มันเติบโตได้มากยิ่งขึ้น ตามที่อาจารย์คาดหวังเลยครับ รวมถึง Line OA Line OA เราก็มีเป็น Line Official สอนให้ตอบอัตโนมัติ สอนให้แบบเหมือนมันยิง ad ไปอัตโนมัติ หรืออะไรต่างๆ ที่แบบว่ามีลูกค้าที่เรามาใช้งานกับเราได้แบบ ได้มาสื่อสารกับเรามากขึ้นใน Line ได้อะไรต่างๆ มากขึ้นใน Line ครับ ในระหว่างเรียนอาจารย์ก็มีการแบบถามตอบจริง ๆ ด้วยแบบว่า อาจารย์ก็ถามแบบว่าไม่เข้าใจตรงไหนหรืออะไรต่างๆ ก็ถามตอบกันแบบเรียวๆเลย แล้วในระหว่างที่สอนอาจารย์ก็แชร์ประสบการณ์จริง ๆ ที่อาจารย์สะสมมาแชร์ให้ฟัง แล้วก็บอกต่อกันแบบแทบจะไม่กักเลย ซึ่งผมบอกก่อนที่บ้านผมทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงคั่วกาแฟมามากกว่า 20 ปีแล้ว ปัญหาที่บ้านก็แบบเยอะมากมาย ทั้งล้าหลังมั่ง ไม่มีออนไลน์ การตลาดไม่ดี รวมถึงไม่มีเว็บไซต์ ไม่มี Line OA ก็จะนำประโยชน์ต่างๆ ที่เรียนมาครับ ไปสร้างเว็บไซต์อย่างแรกเลยคือสร้างเว็บไซต์ให้กับร้าน สร้างคอนเทนต์ TikTok ให้กับร้านผม คือมีคอนเทนต์ มีการตลาดออนไลน์อย่างที่อาจารย์ได้สอนมาเลย รวมถึงสร้างช่องทางออนไลน์แบบว่ามีทั้งเพจ Facebook IG TikTok แล้วก็มี Line OA ในการทำเป็น Line Official แล้วก็มีการเก็บดูอย่างเช่น Google Analytics เราก็เอามาเก็บข้อมูลลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราเพื่อเอาไปพัฒนาต่อ ประมาณนี้ผมว่าทั้งหมดประมาณตรงนี้ในการพัฒนาธุรกิจจริงๆของผมทำให้ค่อนข้างทำให้มั่นใจเลยว่าใน1ปีนี้น่าจะเติบโตได้ก้าวกระโดดมากๆเลย ถ้าผมใช้ทั้งหมดนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ แล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอ ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เรียนมาแล้วก็สิ่งที่ผมจะเอาไปใช้ประโยชน์ครับ ขอบคุณครับ